ยินดีด้วยนะฮะนี่คือพิธีมอบรางวัลอันทรงเกียรตินะครับข้อเสนอโครงการเพื่อพัฒนาเมืองแห่งศิลปะประจำปี 2567 นะครับแล้วก็วันนี้อากาศดีอากาศสดใสมากเหมือนท่านประธานของเราด้วยนะครับท่านผู้มีเกียรติครับขอก่อนอื่นเลยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านวิเชียรสุขสร้อยครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมประธานในพิธีครับ สวัสดีครับท่านครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ท่านจะใส่สูทไม่ผูกไทแต่ท่านก็ใส่ใจและผูกพันกับทุกท่านเสมอนะครับสวัสดีท่านด้วย โอเค ลำดับถัดไปนะครับต้องขอแสดงความต้อนรับด้วยนะครับสำหรับคุณโกวิท ผกามาศครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยสวัสดีครับท่านครับ รวมไปถึงนะครับคุณทินัทสมบัติสิริผู้ช่วยปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับสวัสดีครับ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับย้อนความกันนิดนึงนะครับว่าในปีงบประมาณพ.ศ. 2561 เนี่ยแน่นอนนะครับเราได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะตามหา ศิลปินที่มีศิลปะในหัวใจนะครับสร้างความเบิกบานใจโดยที่ถ่ายทอดออกมาได้เป็นอย่างดีมากๆแล้วก็ นี่คือที่มานะครับว่าทำไมเราถึงอยากจะตามหาคนที่มีความสามารถก็คือเริ่มตั้งแต่จังหวัดกระบี่เชียงรายโคราชนครราชสีมานะครับ3จังหวัดนี้เนี่ยเป็นเมืองนำร่องแห่งศิลปะนะครับว่ากันว่าถ้าเรามีศิลปะในใจเนี่ยชีวิตเราจะมีเทสจะมีระดับแต่ผมคิดว่ามันไกลเกินกว่านั้นมันจะสามารถสร้างความยั่งยืนได้ในหลายๆมิติไม่ว่าจะเป็นการสร้างรายได้ของคนในชุมชน การสร้างโอกาสของในแต่ละพื้นที่มันแทบจะทุกมิติเลยก็ว่าได้นะครับและเราได้รับความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จและในวันนี้ได้มาซึ่งรางวัลดีเด่นแล้วทั้ง3จังหวัดด้วยกันขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงต่อไปผมอยากให้ท่านหายใจลึกๆเปิดใจกว้างๆนะครับเพราะว่าผมขอเหยียบมาด้านนี้สักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าในงานวันนี้เองเนี่ยผมจะบอกแบบนี้นะครับลำดับต่อจากนี้ไปนะครับท่านจะได้พบกับการแสดงที่เป็นที่สุดจริงๆนะครับและก็ผมคิดว่าอาจจะหาชมได้อย่างยากยิ่งและ ผมเชื่อว่าการแสดงตรงนี้อาจจะเป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้เป็นอย่างดีด้วย และณขณะนี้นะครับท่านนี้ด้วยนั่นก็คือเป็นหนึ่งใน3ท่านได้รับรางวัลดีเด่นของโครงการนี้นะครับคุณนิมิตพิพิธกุล ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดที่มีชื่อว่าศิลป์แห่งธรณีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับการแสดงชุดนี้คิดว่าน่าจะเป็นปฐมบทนะครับของการทำพิธีเปิดวันนี้นะครับมีศิลปินอยู่ที่นี่มากมาย เราเชื่อว่าศิลปินไม่ได้เป็นเพียงผู้สร้างผลงานศิลปะแต่ศิลปินเป็นผู้สร้างโลกและจักรวาลนี้เช่นกัน นะครับการแสดงชุดนี้มีชื่อว่าศิลปีแห่งธรณีนะครับซึ่งเราจะได้เริ่มต้นการแสดงนี้กันครับณโอกาสนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับศิลปินนะครับจากจังหวัดนครราชสีมานะครับ คุณต้อยนะครับ ซึ่งเป็นช่างปั้นดินนะครับที่มีความสามารถและงานนี้เป็นงานของท่านด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันกับการแสดงศิลปีแห่งธรณีนะครับ ไหว้ครูอาจารย์ไหว้ศิลปิน ไหว้ฟ้าไหว้แผ่นดินเราก็ต้องไหว้ ตามตำนานได้เล่าไว้ ถึงอัคคัญญสูตร ที่กล่าวถึงว่าพระพุทธเจ้าได้กล่าวถึงการสร้างและกำเนิดโลกและจักรวาล จักรวาลเหล่านั้น ได้นำมาซึ่งสิ่งที่เหนือมนุษย์ และนำมาซึ่งสิ่งที่เป็นเทพยดาที่ลงมายังแผ่นดินและลงมาเก็บกินม้วนดิน เมื่อกินไปแล้ว พลังของสิ่งมีชีวิตนั้นเทพยดานั้น กลับลดลงและทำให้เขากลายเป็นมนุษย์ มนุษย์ ผู้ชื่อว่าจะเข้ามาปกครองแผ่นดิน เข้าครองด้วยพลัง ด้วยตัณหา ด้วยอารมณ์ ด้วยความตั้งใจที่อยากจะปกปัก รักษาและทำลาย แต่ในโลกนี้ยังมีสิ่งที่เรียกว่า มนุษย์ที่เต็มไปด้วยศิลปะ ที่วาดระบายภาพบนผนังถ้ำ ที่เป็นศิลปินแห่งโลกซึ่งเป็นศิลปินแรกที่สร้างศิลปะเหล่านั้น 4,000 กว่าปีหลายล้านปีพวกเขาได้สร้างครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อจะกลายเป็น ผู้สร้างสรรค์ จงเป็นผู้สร้างสรรค์เถิด ในความเชื่อนั้นเราเชื่อใน ดิน ที่เป็นจุดเริ่มต้นของศิลปะ ที่วาดระบาย เราเชื่อว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของโลกและจักรวาลและการดำรงอยู่และศิลปะทั้งมวล ดินเย็น โลกเย็น ดินร้อนโลกร้อน ศิลปินทำให้โลกเย็น ศิลปะเย็น โลกเย็น
ดินและน้ำกับความมุ่งมั่น นึกถึงวันเมื่อแสงจันทร์โปรยออก มือสร้างฝันจากดินเพียงก้อน ยินเสียงคำมอง ดังเสียงดนตรี ปล่องเตาเผาคลานกลางแดนสา เราร่วมกันสุมฟืนเตา ร่วมแรงสร้างฝันปั้นดินร่อนผ่าน ชีวิตช่างฝัน ปั้นดินเป็นดาว ชีวิตช่างฝันปั้นดินเป็นดาว ดาวเต็มฟ้าหัวใจเบิกบาน ชีวิตช่างฝันปั้นดินเป็นดาว ดาวเต็มฟ้าหัวใจเบิกบาน ชีวิตช่างฝันปั้นดินเป็นดาว ดาวเต็มฟ้าหัวใจเบิกบาน ชีวิตช่างฝันปั้นดินเป็นดาว ดาวเต็มฟ้า หัวใจ เบิกบาน
ดาวเต็มฟ้า หัวใจเบิกบานด้วยศิลปะที่เราสร้าง โลกนี้จักรวาลนี้จะดำรงคงอยู่ได้ โดยศิลปินเป็นผู้สร้างครับ ปรบมือให้กับศิลปินทุกท่านที่นะครับ
เอาละครับท่านผู้มีเกียรติครับ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับการแสดงชุดที่มีชื่อว่าศิลป์แห่งธรณี โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆครับ ขอขอบคุณด้วยนะครับท่านอาจารย์ครับ